หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทีมของเราเพิ่งจะกลับมาลงสนามเป็นครั้งแรกหลังจากช่วงโปรแกรมพักเบรกทีมชาติประจำเดือนกันยายนนี้ และก็เป็นเกมที่เราต้องไปเล่นนอกบ้านเสียด้วย หลังจากเราต้องยกพลบุกไปเยือนทางเบิร์นลีย์สโมสรน้องใหม่ของศึกเวทีพรีเมียร์ลีกที่สนามเทิร์ฟมัวร์ ก่อนท้ายที่สุดเราจะสามารถคว้าชัยชนะออกมาได้แบบเรียกได้ว่าค่อนข้างจะหืดจับกันเลยทีเดียว และก็เต็มไปด้วยประเด็นดราม่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ทีมของเรามาได้ลูกจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ก่อนที่จะเป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลุกขึ้นมาสังหารประตูดังกล่าวข้างต้น ช่วยทีมของเราเก็บ3คะแนนสุดสำคัญ รักษาสถิติชนะรวด 100%เต็มในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เอาไว้ได้ตลอด 4 เกมแรกเก็บไป 12 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงแบบหล่อๆ แต่ทีนี้จากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้ทีมของเราสร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้น กับการยิงประตูในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้มาติดต่อกัน 38 เกม ครบ 365 วันหรือ 1 ปีแบบพอดิบพอดี อันที่จริงหากเราจะย้อนกลับไปหนสุดท้ายที่ทีมของเราไม่สามารถจะทำประตูได้ในการแข่งขันลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ ก็ต้องย้อนกลับไปนัดที่เราปราชัยให้กับทางเจ้าป่า Nottingham Forest 1-0 ในการลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ของเรา ซึ่งในตอนนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่แสนเจ็บปวดสำหรับทีมของเรา แต่กลับกลายมาเป็นว่ามันได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของการตอบสนองที่มีความเด็ดขาดอย่างมาก เมื่อเรากลับมาได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม มุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ลีกแล้วก็ทำมันได้สำเร็จ จากนั้นในการเริ่มต้นการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ก็ยังคงรักษาโมเมนตัมได้เรื่อยมา การยิงประตูได้ในเกมเมื่อคืนนี้เรียกได้ว่ามีความพิเศษมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย เพราะมันทำให้ทีมของเราสามารถจะยิงประตูต่อเนื่องกันมาได้ครบ 1 ปีสำหรับเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีก มันเป็นนัดที่ 38 พอดีที่ทีมของเรายิงประตูต่อเนื่องแบบไม่มีหยุดเลย ซึ่งหนสุดท้ายที่ทีมของเราเกือบจะทำสถิตินี้ได้ ก็ต้องย้อนกลับไปในยุคของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรา ในตอนนั้นทีมชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ก็เกือบที่จะทำสถิตินี้ได้ แต่ก็ต้องพลาดไปแบบหวุดหวิดหลังจากไปปราชัยแบบพลิกล็อกให้กับทางแตนอาละวาดวัตฟอร์ด 3-0 ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ทำให้ถูกหยุดสถิติเอาไว้ก่อนที่จะครบ 1 ปีเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น หลังจากที่หนสุดท้ายที่พวกเขายิงประตูไม่ได้ ต้องย้อนกลับไปไกลถึงเกมเสมอกับทางเอเวอร์ตัน 0-0 ในวันที่ 3 มีนาคมของปี 2019 ทว่าหลังจากที่เรารอคอยมาอีก 5 ปีท้ายที่สุดอาร์เนอร์สล็อตก็สามารถจะปลดล็อกสถิตินี้ให้กับทีมของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา และเป้าหมายต่อไปก็คือการไล่ล่าสถิติของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกับการที่พวกเขาสร้างสถิติเป็นทีมที่ยิงต่อเนื่องในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้สูงที่สุดถึง 55 เกมติดต่อกัน ระหว่างเดือนสิงหาคมของปี 2001 ถึงเดือนธันวาคมของปี 2002 หรือหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องยิงประตูต่อเนื่องไปอีกประมาณครึ่งฤดูกาลหรือ 17 นัดเพื่อที่จะไล่ทันสถิติดังกล่าวข้างต้นของทางเดอะกันส์เนอร์ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็มีการเปิดประเด็นถึงสถิติที่เกิดขึ้นจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนนี้กันไปแล้ว อีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้นไปพร้อมกันด้วย แต่คราวนี้เราจะย่อส่วนลงมาดูสถิติส่วนบุคคลกันบ้าง เพื่อนๆก็น่าจะรับทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนึ่งในนักเตะที่มักจะสร้างสถิติที่น่าทึ่งขึ้นมาอยู่เสมอ ก็คือตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรา โดยในการแข่งขันฤดูกาลนี้จากการที่เขาออกสตาร์ทในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ไปแล้ว 4 นัด เจ้าตัวก็ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไป 3 ลูก โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเองไป 2 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 1 แอสซิสต์ อย่างไรก็ตามลูกจุดโทษของเขาในเกมกับทางเบิร์นลีย์เมื่อคืนนี้ มันก็ได้ส่งให้ตัวของทางซาร่ากลายมาเป็นนักเตะที่มีสถิติขึ้นมาอยู่ในชาร์ตอันดับดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกเป็นลำดับที่ 4 แซงหน้าทางแอนดี้โคลอดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมา โดยเขาทำประตูในเวทีพรีเมียร์ลีกรวมไปแล้วทั้งสิ้น 188 ลูก ทั้งนี้ทางซาร่าก็ยังมีโอกาสที่จะทำอันดับไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆ โดย 3 อันดับแรกของชาร์ตดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกได้แก่ทางอลันเชียเลอร์ที่ยิงประตูได้สูงที่สุด 260 ลูก ตามมาด้วยทางแฮร์รี่เคน 213 ลูก และเวนรูนี่ 208 ลูกตามลำดับ แต่สิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือทั้ง 3 คนดังกล่าวข้างต้นต่างก็ลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า ซึ่งแตกต่างกับทางซาร่าที่เป็นผู้เล่นตัวริมเส้น ดังนั้นการที่เขาทำสถิติมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ ก็เป็นภาพสะท้อนอยู่แล้วถึงความสุดยอดของตัวนักเตะของทีมเรา หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว ตัวของทางซาร่าก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นด้วย เบิร์นลี่เป็นคู่แข่งที่รับมือได้ยากนะ ซาร่ากล่าว เราพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะเอาบอลเข้าไประหว่างได้ แต่มันก็ยาก แต่ผมก็ดีใจที่ท้ายที่สุดเราบริหารจัดการจนคว้าชัยชนะมาได้ เรามีนักเตะใหม่บางคนที่ย้ายเข้ามา และพวกเขาก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง มันอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักหน่อยให้เข้ากับระบบการเล่นของเรานะ เราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขาในเกมการเล่นของเรา เราไม่เคยยอมแพ้ไปจนกระทั่งวินาทีสุดท้าย เราพยายามเดินหน้าผลักดันที่จะคว้าชัยชนะให้ได้ และท้ายที่สุดเราก็ทำมันได้สำเร็จในฐานะทีมร่วมกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับทีมของเราในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนของเรานั่นเอง และสิ่งที่สามารถจะยืนยันเรื่องนั้นได้ดีที่สุดก็คือสถิติที่เกิดขึ้นหลังเกม เมื่อทางโซฟาสกอร์ก็มีการเปิดเผยสถิติหลังเกมออกมา และพบว่าตัวของทางกราเวนแบร์กนั้นผ่านบอลมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ภายในทีมของเราในเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้ที่ 84 ครั้ง ขณะเดียวกันก็เป็นนักเตะที่มีการเข้าดวลกับคู่แข่งมากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ภายในทีมของเราที่ 7 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จมากเหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นใดภายในทีมของเราที่ 3 ครั้ง และยังมีจังหวะที่เขาจ่ายบอลในจังหวะสำคัญให้กับเพื่อนร่วมทีมไปอีก 4 ครั้งด้วยกัน นอกจากนี้ดาวเตะวัย 23 ปีแม้จะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แต่เขาก็ยังขึ้นมาหาโอกาสส่องประตูไปได้อีก 4 ครั้งด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นเลยว่าความสำคัญของเขานั้นไม่ได้มีแค่เฉพาะการเล่นเกมรับเท่านั้น แต่ในส่วนของเกมรุกเจ้าตัวเองก็มีบทบาทไม่แพ้กันเลย ซึ่งจากผลงานดังกล่าวข้างต้นจึงทำให้ตัวของทางกราเวนแบร์กนั้น ได้รับเสียงโหวตให้กลายมาเป็นนักเตะที่คว้ารางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทีมของเราในการแข่งขันเกมนี้จากการโหวตของแฟนบอลในหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเราอีกด้วย ขณะเดียวกันทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงผลงานในเกมนี้ของตัวกราเวนแบร์กเอาไว้อย่างน่าสนใจ มันมีนักเตะของทางลิเวอร์พูลเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะ ที่ดูเหมือนว่าจะสามารถเจาะแนวรับของทางเบิร์นลี่เข้าไปได้ในการแข่งขันครึ่งเวลาแรก ดอยระบุ และเขาก็เกือบจะทำมันได้สำเร็จด้วยจากการยิงหนึ่งครั้ง ไม่นานหลังจากการแข่งขันครึ่งเวลาหลังเริ่มต้นขึ้น ทางไกรอันกราเวนแบกโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากในการแข่งขันเกมนี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นอีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาเจาะลึกผลงานของหนึ่งในนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์ ทั้งนี้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็ไว้วางใจให้ตัวของทางเคอร์เคสกลายมาเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมเรา และเขาเองก็ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทางลิเวอร์พูลตลอดช่วงการแข่งขัน 4 นัดแรกของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ นับตั้งแต่ที่กลับมาเปิดสนามลงฟาดแข่งกันอีกครั้ง เช่นเดียวกันกับเกมเมื่อคืนนี้ที่ทางเคอร์เคสก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แต่ในช่วงราว 20 นาทีของการแข่งขันเจ้าตัวก็ไปโดนใบเหลือง จากจังหวะที่เราได้เห็นทางไรอันกราเวนแบร์มีการต่อส้นผ่านบอลมาให้กับเขาในกรอบเขตโทษทางด้านซ้าย ก่อนที่ทางเคอร์เคสจะมีความพยายามทิ้งตัวล้มลงไป เพื่อหวังจะเรียกจุดโทษจากกรรมการ แม้กระนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายมาเป็นตรงกันข้าม เมื่อทางไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินในเกมนี้มีการชูใบเหลืองให้กับเขาเป็นการตอบแทน ด้วยข้อหาการพุ่งล้มหวังจะเรียกจุดโทษ และหากเราไปดูภาพช้าก็จะเห็นได้ว่าทางเคอร์เคสมีความพยายามที่จะพุ่งล้มแบบนั้นจริง นั่นจึงทำให้เราได้เห็นทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกลางระดับตำนานของทีมเราที่ณตอนนั้นเขาเองก็ทำหน้าที่เป็น commentator ให้กับทาง Sky Sports สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษอยู่ด้วย ก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจในครั้งนี้ของทางเคอร์เคสอย่างหนักและใช้คำแบบรุนแรงเลยว่ามันเป็นการตัดสินใจที่โง่สิ้นดีกับการพุ่งล้มลงไปแบบนั้น คาลาเกอร์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะมีความโกรธกริ้วกันเลยทีเดียว มันไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนั้นเลย มันเป็นการพุ่งล้มของทางมิลอสเคอร์เคสอย่างชัดเจน และในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้ว ผมก็มองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่โง่สิ้นดีเลยนะ ขณะเดียวกันมันก็เป็นการทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมของทางผู้ตัดสินด้วย ทั้งนี้สำหรับผลงานของทางเคอร์เคสในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่กับทีมของเราก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่น เกมกับทางบอร์นมัธและทางนิวคาสเซิลนั้นเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเล่นเกมรับ ก่อนที่เจ้าตัวจะยกระดับเกมการเล่นขึ้นมาอย่างชัดเจน ในนัดที่เราเจอกับทางอาร์เซนอลก่อนที่จะมาถึงเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางมิลอสเคอร์เคสกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าตัวของทางเคอร์เคสมาถูกใบเหลืองตั้งแต่ประมาณ 20 นาทีของการแข่งขันทำให้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราค่อนข้างจะรู้สึกเป็นกังวลใจว่ามันจะทำให้ตัวของเขาเล่นยากมากขึ้นในช่วงที่เหลือของเกมนี้ และสุดท้ายจึงมีการตัดสินใจที่จะถอดตัวเขาออกจากสนามไปตั้งแต่นาทีที่ 37 ของการแข่งขัน ก่อนที่จะตัดสินใจส่งทางแอนดรูโรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ลงไปทำหน้าที่แทน นี่ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดสำหรับทางสล็อตเลยด้วยซ้ำไป หลังจากเขาไม่ปล่อยรอให้มันจนกระทั่งถึงช่วงพักครึ่งเวลาแรกด้วยซ้ำเพราะหวั่นเกรงว่าหากปล่อยสถานการณ์ให้ลากยาวออกไป บางทีตัวของทางเคอร์เคสอาจจะถูกยั่วยุจากทางฝั่งผู้เล่นของทางเบิร์นลีย์หรือแม้กระทั่งบรรดาแฟนบอลในสนามเทิร์ฟโมเองก็อาจจะมีการกดดันผู้ตัดสินจนสุดท้ายอาจจะกลายมาเป็นใบเหลืองจนเป็นใบแดงไล่ตัวเขาออกจากสนามไป ซึ่งทำให้สถานการณ์ของทีมเราย่ำแย่ขึ้นไปมากขึ้นกว่าเดิม นี่จึงเป็นเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังว่าทำไมทางสล็อตจึงตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกมาอย่างรวดเร็วเช่นนั้น ทั้งนี้หลังเกมนักข่าวก็เอาประเด็นนี้เข้ามาสอบถามกับตัวของทางสล็อตและเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับมาแบบตรงไปตรงมาเลยว่า มันก็เป็นเพราะว่าทางมิลอสเคอร์เคสได้ใบเหลืองไปแล้วนั่นแหละทำให้ผมจำเป็นจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกมาในแทบจะทันทีเลยสล็อตกล่าว ผมคิดว่าแฟนบอลที่สนามเทิร์ฟโมแห่งนี้ก็คงจะคิดเหมือนกันว่า พวกเขาน่าจะมีโอกาสในการคว้าชัยชนะเหนือทีมของเราได้ หากสุดท้ายแล้วนักเตะของเราสักคนหนึ่งลงเอยด้วยการถูกใบเหลืองที่2กลายมาเป็นใบแดงไล่เขาคนนั้นออกจากสนามไป สำหรับตัวของทางมิลอสแล้ว ผมก็คงต้องยอมรับว่า ผมไม่สามารถที่จะมั่นใจได้เต็ม 100%ว่าเขาจะไม่มีการทำฟาวล์ครั้งต่อไปอีก และแฟนบอลก็อาจจะมีอิทธิพลกดดันเหนือทางผู้ตัดสินก็ได้นะ แล้วผมก็ยังคิดต่อไปอีกด้วยว่าทางเดียวที่เราจะปราชัยในการแข่งขันเกมนี้ได้ มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆนะ หากเราเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คน ดังนั้นเมื่อเรานำเหตุผลทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้มาประกอบกัน ผมจึงตัดสินใจว่าการถอดตัวของเขาออกมาตั้งแต่เนิ่นๆ น่าจะเป็นมาตรการในการป้องกันที่ดีที่สุด ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกรังกัปตันทีมของเรากันบ้างดีกว่า หลังจากนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่เราสามารถจะเก็บคลีนชีตมาครองได้ ต่อเนื่องจากการแข่งขันในนัดที่แล้วที่เราเผชิญหน้ากับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลมา แม้กระนั้นตัวของทางฟานไดค์ก็ยอมรับเลยว่าการเผชิญหน้ากับทางเบิร์นลี่ที่มีระเบียบวินัยในการเล่นเกมรับขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทางลิเวอร์พูลของเราก็อาศัยความอดทน ค่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดก็ได้รับผลตอบแทน แม้ว่ามันจะมาจากการที่เราได้ลูกจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็ตามที แน่นอนว่าเราพยายามที่จะเจาะแนวรับของทีมคู่แข่งเข้าไปนะ ฟานไดค์กล่าว แต่พวกเขาก็เป็นทีมที่มีการบริหารจัดการในเรื่องของเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ดังนั้นสิ่งที่คุณสามารถจะทำได้ในสถานการณ์แบบนี้ก็คือการที่คุณต้องเล่นด้วยความอดทนนะ และพร้อมที่จะป้องกันการโต้กลับทุกครั้งที่เราเสียบอล เพราะหากคุณขาดสมาธิโดยมัวจดจ่ออยู่แค่การจะทำประตู มันจะทำให้เกมรับเกิดช่องโหว่ได้ ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องโฟกัสทั้งในส่วนของเกมรุกและเกมรับ เรายังคงหาจังหวะการทำประตูนะ เราพยายามที่จะสร้างสรรค์โอกาสดีๆ แล้วก็มีโอกาสเหล่านั้นอยู่บ้างด้วย แม้ว่ามันจะไม่ใช่โอกาสที่จะแจ้งมากนักก็ตาม ซึ่งในส่วนนี้คุณก็ต้องยกเครดิตให้กับทางเบิร์นลีย์ด้วย แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นชัยชนะที่เราสมควรจะได้รับนะ หากผมเป็นนักเตะของทางเบิร์นลีย์เองการเสียจุดโทษแบบนี้ย่อมจะไม่ใช่สิ่งที่น่ายินดีสำหรับพวกเขาเลย แต่สุดท้ายมันเป็นจุดโทษที่เราสมควรจะได้รับแล้ว และโมซาลาห์เองก็ยิงมันเข้าไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ โมคือผู้เล่นระดับโลกนะ และเรารู้ว่าเขาสามารถที่จะทำอะไรได้ในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ เหมือนที่เขาแสดงออกให้เห็นมาแล้วในหลากหลายครั้ง แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าหงุดหงิด เราต้องเดินหน้าพยายามต่อไป และหาพื้นที่ว่างระหว่างรายเพื่อสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู สุดท้ายแล้วมันคือชัยชนะที่เราสมควรจะได้รับนะ แต่มันก็เกือบจะลงเอยด้วยผลเสมอกันไปแล้วเหมือนกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ หลังจากเราฟังมุมมองของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าทางรอยคีนอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมคู่อริตลอดกาลของเรานั้น ตัวของเขาเองจะมองการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อย่างไรกันบ้าง เพราะแม้ว่าปกติแล้วคีนจะไม่ได้มองทีมของเราในเชิงบวกมากมายนะ แต่เขาก็มีการออกมายืดอกยอมรับเลยว่า หากเราดูจากภาพรวมของเกมการแข่งขันที่ทางลิเวอร์พูลครองเกมเอาไว้ได้แทบจะเป็นส่วนใหญ่ หากจะมีทีมใดทีมหนึ่งที่คว้าชัยชนะในการแข่งขันเกมนี้ มันก็สมควรจะเป็นทางลิเวอร์พูล ดังนั้นนี่คือ 3 แต้มที่คู่ควรกับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตแล้ว เราได้เห็นกันมาแล้วนะ ว่าทางลิเวอร์พูลพวกเขาเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งจริงๆ จนกระทั่งถึงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันเลย คีนกล่าวระหว่างที่เขาจัดรายการให้กับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ พวกเขาเต็มไปด้วยนักเตะที่มีคุณภาพนะ และนักเตะเหล่านั้นก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะคว้าชัยชนะในการแข่งขันเกมนี้ให้ได้ด้วย พวกเขายังมีตัวเลือกที่ดีจากม้านั่งสำรองอีก อย่างที่เราได้เห็นกันมาแล้วจากหลายๆเกมก่อนหน้านี้ของพวกเขาที่บรรดาตัวสำรองนี่แหละที่มักจะลงมาและสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ เบิร์นลีย์เองก็แสดงออกให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการเล่นเกมรับของพวกเขา แต่ลิเวอร์พูลสมควรที่จะคว้าชัยชนะได้แล้วในการแข่งขันเกมนี้ หากคุณประเมินจากการที่พวกเขาครองเกมเอาไว้ได้แบบเกือบจะเบ็ดเสร็จ ลิเวอร์พูลขาดคุณภาพไปเล็กน้อย จังหวะจ่ายบอลสุดท้ายของพวกเขามีความผิดพลาดไปค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยในเกมนี้ แต่เราก็นั่งคิดกันอยู่ว่าพวกเขาขอโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถที่จะโป้งและปิดบัญชีได้ สิ่งที่ทางลิเวอร์พูลทำก็คือพวกเขาเดินหน้าสู้ต่อไป พวกเขาสู้ไปจนกระทั่งถึงนาทีสุดท้ายเลยนะ นั่นแหละคือสิ่งที่ทีมชั้นนำเขาทำกัน และสุดท้ายความพยายามของพวกเขาก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ หลังจากเราฟังความคิดเห็นทั้งจากฝั่งของเราเอง รวมไปถึงคนกลางอย่างทางรอยคีนกันไปแล้ว เราจะมาดูทัศนะของทางสกอตต์ปาร์เกอร์ผู้จัดการทีมของทางฝั่งเบิร์นลีย์กันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้ ตัวของทางปาร์เกอร์เองก็เคยคุมทีมบอร์นมัธและปราชัยให้กับทางลิเวอร์พูลของเราถึง 9-0 สมัยที่ทางเยอร์เก้นคล็อปยังกุมบังเหียนอยู่ แต่ในการแข่งขันเกมนี้แม้ว่าเขาจะปราชัยให้กับทีมของเราอีกครั้งหนึ่ง แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ผูกใจเจ็บและยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกจุดโทษที่เขาก็ชี้ชัดเลยว่ามันเป็นการตัดสินที่ถูกต้องแล้วของกรรมการ มันคือจุดโทษนะ ปาร์เกอร์กล่าวระหว่างที่ให้สัมภาษณ์หลังเกม ผมไม่ได้มีปัญหาใดๆกับตัวของทางฮันนิบาลเลย มันห่างแค่ 2 3 4 หรือบางทีอาจจะไม่เกิน 5 หลานะ แล้วบอลก็พุ่งมาเร็วมากๆ น่าจะสัก 80 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ เขาหันตัวและพอหันตัวก็แน่นอนว่าปฏิกิริยาเป็นธรรมชาติจะทำให้แขนต้องกางออก ถ้าหากใครอยากจะลองดูก็ลองดูได้นะ คุณลองหันตัวได้ท่าแบบนั้นสิ แต่ความผิดหวังก็คือบางทีคุณอาจจะแค่ยืนบังแบบตรงๆก็ได้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากมันไม่ว่าจะเป็นพวกเราหรือโดยเฉพาะตัวของผมเองในฐานะโค้ชก็คือ เราคงจะต้องฝึกกองหลังให้พวกเขาเหล่านั้นพยายามจะเอามือไขว้หลังเข้าไว้ บางทีมันอาจจะเป็นเทคนิคใหม่เลยนะ ผมไม่เคยเห็นในฟุตบอล แต่ผมคิดว่าคุณคงจะได้เห็นกองหลังเอามือไขว้หลังเอาไว้ เราคงจะต้องทำงานในเรื่องของอะไรแบบนั้น กฎก็คือกฎนะ แล้วกฎของการทำแฮนด์บอลมันก็มีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ดังนั้นผมคงจะไม่ไปโต้แย้งอะไรประเด็นเหล่านั้น และเราก็ยอมรับว่ามันเป็นลูกจุดโทษจริง แต่สิ่งที่เราจะต้องมาตามแก้นับจากนี้ไปก็คือการสั่งการให้นักเตะของทีมเราพยายามที่จะเอามือไขว้หลังเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณต้องมาเล่นเกมรับในกรอบเขตโทษแบบนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ